สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรายการครัวน้องจุ๊บแจงนะคะเนาะบ่ได้เห็นหน้าเห็นหนวดเห็นตากันดอกค่ะพี่น้องคะน้องจุ๊บแจงสิถ่ายตั้งแต่กับข้าว มาจ้ามากินตำปลาหมึกนะคะ ใส่ขนมจีนค่ะ พี่น้องยั่วๆนะ ข้าวแลงน้องจุ๊บแจงค่ะพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า โอ้ย ยากเด้ มาค่ะพี่น้อง ตำปลาหมึกใส่ขนมจีนยั่วๆ ผักกะมี อิหยังกะวะ ถั่วค่ะ ถั่วแปบบ่ ผักกาดขาว ชะอม แตงค่ะพี่น้อง คำแรกแหกหมานเด้อค่ะเด้อพี่น้องมาค่ะ กินเมิดบ่น้อจานบักใหญ่หนึ่ง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง พี่น้องสุขุสุคน ออสเตรเลียก็ดี ญี่ปุ่นก็ดีค่ะ น้องบีท พี่ต้อย มาเด้อจ้า พี่อ้อย น้องเทือง เออ น้องเทืองบ่นะ เพื่อนเทือง <laughs> คุณอา ตำปลาหมึกจ้าพี่น้อง หมกม่วง สี่ลูกค่ะพี่น้อง 25 บาทโลหนึ่ง อันนี้หน่วยละ 25 บาทโลหนึ่ง หมกม่วงมันว่าซั่นเพิ่นว่า มื้ออื่นสิเฮ็ดข้าวเหนียวหมกม่วงอยู่ดอก มาเด้อจ้า ผู้ใดที่ฉีดยาวัคซีนแล้ว กินเก่งๆ มาทางนี้เด้อจ้า แจงยังไม่ฉีดนะคะ มาเด้อน้องโจ๊ก พีพีพาเที่ยวนะ ฝากติดตามน้องชายเด้อจ้า น้องชาย พีพีพาเที่ยว พิมพ์ไปโลดจ้า วิวเพิ่นงามงาม โปรโมทให้หลานให้น้องนะจ้า แซ่บ บ่สะดวกให้เห็นโตแล้วจ้ะพี่น้อง น้องจุ๊บแจงออกกำลังกาย บ่ได้เปลี่ยนชุด กินข้าวเลย แจ้งให้ทราบค่ะพี่น้อง โอะโอะค่ะ คำใหญ่ๆ พี่น้อง น้องจุ๊บแจงได้หมู่มาซอยแล้วจ้ะ <laughs> ไม่งั้นไม่หมดค่ะ แซ่บแซ่บ แซ่บบ่คะ พริกเยอะมากเลย ประมาณ 40 เม็ดเนี่ยจ้ะ ลองไปทำกินเด้อจ้า เมนูใครที่แซ่บ มักเมนูแซ่บๆ เวอร์ๆ ปากเวอร์นะจ๊ะ ลองไปทำกินดูนะจ๊ะ ตำใส่ขนมเส้นปลาหมึก ค่ะ ก็ถึงตอนนี้ก็สมมาพาควรนะคะ คลิปน้องจุ๊บแจง ขออนุญาตจากลากันไปก่อนนะคะพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า โชคดีมีตังค์ใช้ ห่างไกลจากโรคโควิดเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า